โต รู้จักมาซื้อของอีกได้ เขาบอกสั่งให้ซื้ออันนี้บ่ปิ้งงานน่ะนะ
ปิ้งเป็ดกับปิ้งไก่
ของตัวเองอยากปิ้งหยัง ซื้อมากินกับอันตำบักถั่ว สบายดีพี่น้องมาเลาะตลาด ก็คิดว่า คิดว่าบ่ไก่มันสิเอาอ้ายมันมานำแล้วนี่บ่มีเอาอ้ายมานำ
เด้ซ่าให้คนนี้แหละนี่
ไก่ บ่ก่อนมันสิว่าตำลังแล้วว่ะคิดในใจมัน
พอหมอไปเอามาพอหมออุ้มรออยู่หมอไหาย ไหายสะอื้นสะอื้น
เอ้ย อยากไปนำเอื้อย
อืม
เอื้อยไปหลายเขาอ้ายเด้
เอ อ
มันจะมาถามหามินมินเด้มินเด้
หมอหอดท่านเลยเฮ้ย
นะ <laughs> เมื่อบ่ตาปิ้งไก่บ่ มาตลาดพี่น้อง หึ
เอาสิเพื่อน
คือเมื่อไวแท้
เอาบ่ที่
มื้อน่ะมาเอามาค้ำมาซบมันละน้อย หั่นน่ะน่ะไก่น่ะสีน่ะงามน่ะไก่ เออ
เอาลงมือเด้อลงมือเด้อ
ไก่มันตีนหน่อยมะขามมันย่างตีน ลองมึงดู
เอาบ่ มาลองเบิ่ง
ถอยหลังมันบ่จะทำไม แม่ตามันมานั่งขายของ ไก่กูยังได้ได้คู่หนึ่ง มันเบา ไปเมื่อปะ
ก่อนใส่ภาษาปิ้งไก่ก่อน เข้าเมื่อเด้อลูก อีแม่ยังขาปิ้งไก่อยู่
ฐานนี้แล้วฐานนี้แล้ว
แม่ถาปิ้งไก่ก่อน
ของขายบ่หลายปานใดเนาะ ได้หมูกล้วยสองถุง
อืม
ถ้าเอาหมูกล้วยซื้อไปตื่มกัน
บอกอย่าติ้งเมื่อก่อนเด้อ
ฮอดใช้แล้ว ยิ้มฮอดใช้แล้ว หึ ฮอดใช้ได้นี่ ขี้มูกย่อย นี่ซับหำกะ เฮ้ย มอบ มอน่ะบ่เฮ้ย สบายดี สบายดีไอ้ก่อน
ายผู้มันก็แล้วมันก็สิเต็มอยู่ สบายดี
แจะอึบ่
พี่น้องสงสัย
อาบน้ำมาเลยเด้อ
คือมันนี่นะ
เป็นหวัดพี่น้องเอ้ยลูกชายข่อย
โอ้ยตุนนี่จะได้น้อยเดียว
ขี้มูกเอ้ามันจามเลยมาน่ะสิ้นเสร็จเลย มื้ออื่นพุ่น
นี่นี่ได้ค่ะ
มื้อนี้ยังบ่ ขางทางนี้นะ
นี่ค่ะ
คาดอยู่พูด กกม่วง
บ่นี่นะนี่อันนี้ก็ได้ดิ
คาดน้อยนะบ่
นี่นะแล่นไปยังไกลแท้โอ้ย
เจ้าผู้เห็นก็ไปเอาเลยเอ้ย
อันน่ะ
อืมหมอว่าใช่เจ้านะเจ้าเห็นแล้ว
มึงจะมาเฮ้ยมากอกกูหีบมึงไหน
ที่เขาว่า
เข้าไปยังบ้าน
ก็ห่อกระต้มกระเต็มน้ำเขา
เขาบอกบ่ อืม
กินอะเทียนเทียนมันอยู่กันเอาไปมาเทียนกันเทียนกันเทียนกัน
เก็บเงินภายใดภายเสีย
เจ้าเอื้อยได้แปดร้อย
อีเอื้อยได้ ล้านหนึ่ง เก็บไปนี่เนี่ย เก็บเอานั่นน่ะอย่าไปขวดไปยังอันนั้นนะ มันก็บกประเทศ
กลัวโทงกัน กด
เย้ย ขึ้นเมื่อเฮือนไหมฮะ
ให้เปิดน้ำเมีย
ได้ดังอยู่ค่ะ
เหาะดังแล้ว
มันดังอยู่อาดอาด
ก่อนเฮ้ย ก่อน เจ้าหน้าที่นะก็มากุ้งลงมาแล้วนี่ได้มากุ้งสามพวง
มึงปรุงมาใส่
หาตลาดเลย ไปได้รถจก แม่ว่าบ่เอารถจกเจ้าหน้าเข้ามาขายเฮือนปู่ แต่ก็เอามากุ้ง
นี่นี่เนี่ยไปหลัดเอื้อยหลัดอ้าย แต่สุดเศร้า
แล้วไปจังโมง
หกโมง
ฮอดแล้วป่านนี้
หอดแล้ว
มาแล้วปะจ๊ะ
จุด ให้เขาเจ้าคลายเครื่องลงมา ไปตลาดพี่น้อง ไปตลาดมาก็ได้กล้วยสี่สิบบาทเนาะเขาเจ้าขายเป็นถุง ถุงละเศร้าบาท <coughs> ซื้อตื่มกันโน่เบิ่งแล้วกล้วยนะโน่
ฮะ
เบิ่งอีกแล้ว
ยังเลย
โอ้ยกับไผเลย
ล้มนะ
ลมเท่านั้น เป่งไผ่มันขึ้นแน่
จนชุด หักลม
จูดใบไผ่นั่นให้มัน หางใบไผ่นั่น จูดจะมันจักรอบละมันหัก มันปลิวมาเนาะ ดับอีกเลย
อีก
ให้เผาใส่ให้มันลุกก่อน อืม ให้มันไหม้ไปโลดให้มันไหม้ขึ้นใส่ต้นอ่ะ
ด้านรถเขาลงมา
ใช่
ที่เขาลงมาหรอ ถ้าบุรุษไป
วันอาทิตย์แล้ว เดี๋ยวก็ พี่น้องเอ้ยยังบ่หึงเนาะ เดี๋ยวก็มื้องานละ ชิบะอีบ่มาอีหยัง นี่กล้องหนึ่งนี่ เอาออกเออ
มันจะ
เนี่ยมันบ่ไหม้ ตัวนี้ไหมว่าอยู่ดอกตัวนี้ งั้นเอาถุงยางนะมาใส่ให้มันนานไหม ติดแล้วบ่
ก็ค่อยขวด
เนี่ยมันฮอดมื้ออัน บ่แม่นฮอดมื้อนะใกล้ๆมื้อสิงานจั่งหาจูดแถวใน เพอใบไม้มันหล่นลงใหม่ <coughs> ดอกรัก จักมาฮอดไสแหละ น้องเท็นน้องน้ำก็ มินี่สงสัยบ่ได้ถือโทรศัพท์ไปรึว่าจั่งใด บ่ได้โทรถาม พู้ โน่มันออกมันเข้าไปเฮ็ดหยังเดะ
จัก
แล่นครวดออกมา
เอาไปหา
บักสิกะบู
มือนะฮะจักเห็นมันคาบหยังสีดำๆมา ออกมาแต่โรงเรียน
ทงตีนเขาบ่
จักจะคือนกหนู
เจ้าแล้วมื้อนั้นบ่จัก
จักสีดำได้โด
ฮะ
มันคาบ บ่ได้ใหญ่ดอกเต็มปาก มันคาบมาแต่ทาง
โรงเรียน
บ่แหล้ว มันย่างมาแต่ทางเถียง
ไข่ไก่
จักเลย
เจ้าคาบไก่บ่จัก
มันไก่ดำนะ
ว่าแต่มันคาบอัน แหลว จักมันหาไล่ไก่บ่จัก
จัก มันบ่ไล่
ว่าเขาเจ้าสิขายเครื่องแถวนี้บ่พี่น้องพู้ มีแต่ทางเทิงพู้หลาย
จักแล้วบัดฮอดมือ
มีบ่หนู
เออ
อยู่ทางนี้มันสิเป็นหลังหมอลำเรื่อง บ่มาดอก
บ้านเฮาก็ ตั้งแต่เทิงๆหั้นแล้ว บัดแล้วเราจนฮอดลุ่ม บัดฮอดมือ
อยากให้เขาเจ้าตั้งยาวลงมาฮอดฐานพี้ เนาะ ได้ได้ได้ดิ บ่ได้ติ
ยักกับไพ่นะเบิด ขีดกับบ่ติ
เอาบ่เอาตัวมันลุกนะ
จักตัวใดบ่เห็นเห็นตัวตัวเดียว ต้นไผ่ลูกอย่างเงี้ย
มันลุกอยู่ไผนี่